ถ้าต้องการล้างข้อมูลล้างฮาร์ดดิสก์แล้วก็ลง ROM ใหม่ก็ให้กดปุ่มสีแดงนะครับ แล้วก็ follow ขั้นตอนต่างๆ ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการ reset password admin ก็ให้ติ๊กเครื่องหมายด้านล่างแล้วก็กด reset ที่ปุ่มด้านล่างขวานะครับ ก็จะเป็นการ reset password admin หลังจากนั้นในการเข้าเว็บครั้งต่อไป password admin ก็จะว่างอยู่นะครับ อีกวิธีหนึ่งสำหรับคนที่ลืม password admin นะครับ ก็ให้จิ้มรูด้านหลังนี้ไว้ประมาณ สี่ วินาทีขณะที่เปิดเครื่องนะครับ หลังจากนั้นจะได้ยินเสียงตีดก็จะเป็นการ reset password admin การล็อกอินเว็บครั้งต่อไป password admin ก็จะเป็นว่างนะครับ ไม่ต้องใส่ เดี๋ยวผมจะจิ้มปุ่มเอาไว้ สี่ วินาทีนะครับ ตามที่เขาบอกในคู่มือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ลองสังเกตดูแลนจะดับไปทั้งคู่นะครับ ส่วนในหน้าเว็บก็จะบอกว่า connection expire ให้ sign in เข้าไปใหม่นะครับ พอมาลองเช็คดูแลนตอนนี้กลับมาแล้ว ผม ping ทิ้งเอาไว้ ผมตั้งเป็น ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหกแปดจุดหนึ่งจุดสองร้อย ตรงนี้นะครับ กลับมาแล้ว เดี๋ยวเราลองล็อกอินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองมาดูว่าจะเป็น password default หรือเปล่านะครับ ตัว password default เนี่ยจะเป็น blank นะครับ admin blank ลงชื่อเข้าใช้ อ่า ผ่านนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งค่ารหัสผ่านซึ่งเป็นตัวเดิมก่อนหน้านี้ โอเค เรียบร้อยครับ แล้วก็เข้าใช้ได้เลย หลังจากที่เรารีเซ็ตแล้วก็กลับเข้ามาสู่หน้าจอนี้เหมือนเดิมนะครับ ลองไปแวะดูสักนิดหนึ่งนะครับว่าส่วนอื่นๆยังอยู่หรือเปล่านะครับ ในการรีเซ็ตจะไม่ได้ทำให้ข้อมูลอื่นๆหายไปนะครับ ผมมีการตั้งชื่อโฟลเดอร์ก็ยังอยู่หมดเลย ข้อมูลก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งรีเซ็ตอีกทีหนึ่งผ่านหน้าเว็บนะครับ รีเซ็ต แล้วก็ลบ all data โอเค password นะครับ ใส่ password admin ไปเลย Submit หลังจากที่เรากดปุ่ม Reset ทางเว็บแล้วตัว NAS Synology เหมือนมีการ Reboot แล้วก็ไฟของพอร์ตต่างๆ ดับไปหมดเลยนะครับ แล้วก็มีไฟ power กระพริบอยู่เหมือนกำลัง Reset อยู่นะครับ อันนี้เป็นการ Reset ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าตอนกลับมาจะมีอะไรเหลืออยู่บ้างนะครับ